วันที่ห้าค่ะ ไปไหนอะ
ไปพบกับน้องข้าวได้ที่ไหนคะ
เอ่อไปพบกับน้องข้าวที่ชลบุรีมบุรพานะคะอืม
เฮ้ยเรายังไม่ได้ถ่ายรูปกับคนดังเลยอะ
วันที่ห้าหนูจะไป หนูหนู หนูหนูจะไปหาพี่ก้อง
ค่ะ
ที่ชลบุรีมบุรพา
บอกให้มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
หน้าหน้าเยอะหมดเลยพี่คนสวยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ให้ FC ไปหาได้ใช่ไหมลูก
ก็ถ่ายสิถ่ายแต่ยังครับพี่ต่ายจะได้ให้พี่ออฟถ่าย
โอเคค่ะ บอก FC ไปหาน้องข้าวเยอะๆนะคะ
ไปหา FC น้องข้าวเยอะๆนะคะ
ไปถ่ายรูปกับน้องข้าวเยอะๆนะคะ
เสื้อซื้อเสื้อเสื้อเสื้อนี่ได้มาจากไหนคะ ร้านใครคะ
วันนี้ลืมชื่อพี่ออฟ
เออหนูลืมชื่อพี่ออฟ
พี่ออฟ
แล้วสวยไหมตัวจริงสวยไหมคะ
สวย สวยพระรามแบบพระรามเก้าพระรามสิบ
โอ้โหจับมือหน่อยค่ะ สวยพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบ
ขอจับมือหน่อยค่ะขอจับมือคนดังหน่อยค่ะ
ไหนคะ
ขอจับมือคนดังหน่อยค่ะ
โอ้โห
อื ม
โอ้โห น่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ
เออจับมือคนดังนะคะ
อ้าว
เขียนลายเซ็นได้ไหมคะ
แล้วแล้วป้าแมวหายไปไหนอะไม่เห็นมาจับมือเลย
เออป้าแมว
โอ้โห มาแมวมาจับมือคนดังสิ
จับหน่อย
มาจับมือหน่อยชื่ออะไรคะ
เอาจับมือหน่อยจับมือหน่อย
พี่นก
พี่นกพี่นกพี่นกไม่กล้าพูดอะไรนะคะ
พี่นกอยู่ใกล้คนดังแล้วพี่นกเขิน
น้องเขิน
แล้วหนูจะกินอะไรไหมเนี่ย
กินสิคะก็สั่งสากล้วยแล้วไงคะ
โอเค
พี่ตาอย่าลืมนะคะสากล้วยน้องข้าวสตรอเบอรี่นะคะ
โอเคค่ะ
กินไหมข้าวเหนียวอ่ะกับไอ้หมูอ่ะกินไหมเอามาป้อน
สัตว์อยู่
แซ่บเยอะ
พูดลาวได้ด้วย FC ที่ประเทศลาวก็โทรมาคุยด้วยเออสอนดึงคุยภาษาลาว
โหมีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลย
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงลูก
ถ้าบอกสีม่วง
โอเค
อันนี้แต่งชุดอะไรคะ ชุดสีอะไรเนี่ย ชุดอะไรคะ
ชุดอะไรลูกชุดอะไร
ชุดสงกรานต์เหรอคะ
ค่ะ
สีชมพู ชุดสีลุ้งเหรอ ของแฟนคลับเหรอคะ
ของแฟนคลับใช่ไหมลูก
แฟนคลับซื้อมาให้
อ๋อ พี่แฟนคลับส่งมาให้ใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณพี่แฟนคลับที่ส่งชุดให้หรือยังคะ
ขอบคุณแล้ว
ยังไม่ได้ไลฟ์ขอบคุณเล่ยยังไม่ได้ถาม
เอ ออ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณพี่แฟนคลับก่อนนะคะ ที่ส่งชุดมาให้น้องข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ